เอาเลยเลย
เอาเลยปลามาทางกัน
ไปฟังผม
ปลามาทางวิตีน เอาที่ลุนอยู่
ของแท้ได้เลย
เกียนมันหันนะ
โลนี่ละมันนี่ ต้นหาง
ปลาปลาถึงก็สอดเอง
โอ้โห ลงไปลงไปลงกับแข็งกันเลย
ปลาถึงก็สอด
ลงไว้ ไป บ่ลึกดอก เอานั่ง
ปลาถึงก็สอดแห้งเบิ่งปลาปากวัดสี นี่วะ นี่วะคนคนเจ้าหาเจ้าหน้าสิหูเลยว่า ปลาปลา
กูได้มาลอยสามมันไงคือ
ปลาเปี้ยนะ ปลาปลาเปี้ยกัน
ไงบ่ติ้ง
คนอยู่นะ
ฮะ
ไงบ่
สีซ้ำผีแล้ว
เออเดี๋ยวลงไปเอง
ลูกวะ
ตั้งกล้องไว้เลย แค่ไปมันมีกล้องอยู่มุมนึง
โอ้ยออก
ออกไหม ออกบ่
ไอ้ ผมไม่ต้องถอย
โอ้โหเด้อ
ออกนู้นมันนี่ มันขับ
น่าจะมีตัวสามกิโลอยู่หรอคิดว่านะ
สำคัญเป็นโรงเรียนแหละเอาละผมไปกูไปไป
โอ้ย
มันบ่ทัน
บ่ทันบ่ทัน
อย่างบ่ทันอย่างบ่ทันอย่างเดียวเจอที่บ้านใด
เลิกแล้ว
ตะคอหน่อยไหม
เวลาไฟ
โอ้หน่อยไหนมันบ่อนงานเนาะ
นี่นี่นึงนะ ไฟไฟ ไฟ
โอ้ยทำอะไรทำมันออกทำตรง
เติมเฮ็ดอีก
คือว่าคุณ
ไปได้
ดูรู้เลยอยู่นี่
โทษ
โอ้ยสามเมียง สามเมียง
บ่ทันเด้อ บ่ทันดอก
นั่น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 
โอ้ปลาบูทองตัวนี้ บ่ทันเด้อ
พวกกระเทือนถึงมุดอะไรกับพวกกระเทือน
เอาหางเงียงแล้ว หางเงียงแล้ว
เอาตอนเด่นมันแต่ละ
เขาแล้ว
<laughs>
ตั้งปลาบูทอง
ต่อแล้วด้วยมันต่อแล้วนี่
ปลาพี่ไอ้ เออ
โอ้โอ้
นี่ไง
บราโว
ตัวนี้ตัวนี้
ดี
เงี้ยวแล้วเงี้ยวแล้ว
มียัง
อู้ปลาดุก
อืม
ย่างโดน
อืม
เอาโอม
เดี๋ยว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 อย่าอย่า อย่ามันไปเด้อ ปลาดุก
ลงเอ๋ยลงข้าว
มันตึบตึบว่าบักไงเด้ ตามแห้งเลย
หลังกระบะรถนะ
โอ้ ใจสิขาด
ย่างมันฝุ่น
ว่า
มือ
ไปทางที่ปีนตั้ง
ใจสิขาด
ไปทางที่ปีนตั้งบ้านนี้
เออ
ผมฮอดละ
เออเอาหางเงี้ยแล้ว
ตั้งเป็นเซนาครับที่ปีนเลย
เออ เออ เออเอาหางเงี้ยแล้วดู เออ ใจสิขาด โอ้ เออ
ฮะ ยังไง เมื่อยนะ
เมื่อยตัวเนาะ
ไอ้ย่าไปใส่
เออ ปลาดุกสองตัวเนาะเดี๋ยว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 
เมื่อยบ่
นี่เขากินน้ำเด้อ มีแตกได้
เออ
กลับบ้านบ่
โอ้ เออ นี่โอ้ตัวนู้น
อ๋อ ผู้ใดบ่หลับ
ได้ละ
ผู้ใด
แต่มา
เอาปลาลงถัง
ไปหอดเฮือนแม่นายเลยคุย
นี่เกิดไงวะ
บอกเฮาสิลงอารมณ์น่ะ
ย่าไปใส่ ก็บอกไงหาเนี่ย
ผมว่าเรียนตั้งแต่อยู่กับตูน ที่ตูนเรียนไปตอนมัน ปักนะ บอกออกข้อเดียว
โชเอ๋ยโชเฟอร์อย่าขับรถเพอ นั่นแหละเขาว่า
ไปตาม บ้านของโลกเลยโลด
อยากกระเด็นอยากเด่นแห้งที่ไรแล้วก็
เดี๋ยวมาเหตุแท็กซี่
บ่เห็นเลยวะ
แต่ว่าข้ากีน้ำสิไปไหวอยู่ กีน้ำแห้ง
ยังวะ
เรือจะสี
พูดอะไรมันพูดไงดิ
แต่มาคุยแอบแอบ
กึกกึก มันดูเต็มดูตรงอย่างเดียว
ได้ที่
อืม
สามกิโลนะ
ลงจะได้ยี่กว่าที่สองหลง
อยู่ได้บ่
ลงบ่
เอาไหมเอาไหมอีก
กำลังหลุม
เอานี่เนี่ย
หลังโอ้
โอ้ยเอาเฮียละไอเอาเฮียละสองคนเนาะ
ก่อน
คน กันเนาะ
นี่เอาเฮียละสองคนพ่อ
เจ้า
บอก
จะไปตามบ้าบูนะ
ด่านเดียว
เอี้ยปลาตัวนี้ไม่หาอย่าง
น้ำดีไง
นั่นไปหมด นะ
โอ้โอ้โอ้
ปลาบูลงไปตกเลย
ตัวนี้บ่แม่น มันไง มันก็น้อยมันก็มีมันก็มี
ปลาจับปลาบูแล้วไม่เที่ยงจับ
ไปเยอะป่ะ
กูว่าท่านได้ลงมาคุยเด้อว่าไง
ป่ะ
อืม
เดี๋ยวลงไปอีก
ยังมีการคุยอีก
เดี๋ยวก็เจอ
ไม่มีไรหรอก
มันใต้เลยตัวนั้นตัวนี้เออ
ว่าโต ผู้ใดพามา
เอา มาเอง
ตั้งตั้ง
เออ
บ้องตุ๊ก
โอ้เราคือกล่องเลย
ป้าภาค ป้า มาลงมาลงมา
อยากไปไหนบ่
โอ้ยลงแล้ว
อย่า
แต่กูไปตั้งเดียว
ผมมีลูกน้ำเขาดอกก็ลงมาลงมา
ที่จำมาทัน ไม่แรงเร็ว
มาลงมา
เป็นหน่อยครับแต่ไม่รู้แต่กับผมมีร้านคือไฟดอก
โอ้ย เรา ใหญ่รถมานอนนี่แล้ว
แต่ไม่มีร้านคือไฟดอก
ป้าโทเขามีหลานแปดเด้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เป็นร้านแอร์
เออ
เอาอีก
จับจับ
หลานแปดคนไม่ได้เฮาน่ะ
จับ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 
ลูกพี่สาว ได้ผัวสามคน
อ้าวปิดปิดตู้ เอาเอาปลาลงมา
สวยโชเฟอร์อย่าขับรถเพลิน
เอาบ่อื่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ปุ่น
การลงน้ำของเฮาบ่ได้ดอกตั้งมาน่ะ
อ่า เป็นรัก
มีฝุ่นเนาะ
เอาออกใส่ใส่
ตั้งแต่พวกหลักขึ้นอยู่
โอ้
มีฝุ่นลอยไปนอนซะละโอ้
ปลาบ่มีน้ำ
พ่อใหญ่ปุ่น
มีฝุ่นลอยไปนอนซะอีก
แต่มันเอาแหเฮามาเนี่ยเฮาเฮา
พ่อใหญ่ปุ่นเด้อ
ฮะ
ตายตายตาย
หลังรถอีก
เอา
ไอ้ที่แรกคือคือ
พ่อใหญ่ปุ่น อยู่ไสเด้อพ่อใหญ่ เอ้ยพ่อ ติ้วโอพี่ ที่ตัด
มีฝุ่นลอยลอยไปนอนอีกแล้ว ฮะลอยไปนอนใส่ไปยัง
ยังว่า ไอ้
เพื่อถึงเลย
รวม กูเข้าบ่ได้
เอาปลากินน้ำอม
อาญะเลยนี่อีหยังนี่ไอ้ แหเฮาเลยนี่ แต่มันไปเฮามาเหยียบถึงแล้วนี่
เฮ้ย มาเช็คเนี่ยนี่
นี่นี่ ว่าจะ
มา
นั่นตายอีก
ปลาทะเล
กล้อง
ปลา
โอ้ยง่ายกล่องมากงางเลยคือแม่นโพดถือกล้อง
ฮัลโหล
มันก็แม่นโพด
กองนี้คือน้ำอะไร
ฮะบอบดับเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ไหมครับ
เขาบอกดอก
ออกไปก็ทั้งครึ่ง
บ่แม่แหเฮา
ให้ละปลาตัวโยนใส่กล่องเสียละ
อืม
อาญะเออ จักตัวมาตัว เอาแหถึงนี้
ให้บ่น้องลงใส่บ่น้องตัวปลาเมื่อกี้ไหม
โอ้ ย
เช็คตัวไงได้
มึงลามึงนั่นละ
เอาดิ
โมเมน
จักยกเอา
ไปท้องรถป่ะ
แหถึงนี้
บ่ลงมานี่เด้
เอาแต่จีนกินก็ได้ดอก
ไม่เองล่ะครับฟังป่ะ
ไอ้ยาบ่เห็น
ตัวลงนี่แล้วถ่ายไปกองมากิน
โอ้โห
ปานนั้นว่าปลาบ่อึ เนาะ งูไม่ยังเขาลือกินแล้ว แหเฮาเฮายังบ่เอาเลย พูดละดังพูดละดัง ลงหมายสั่งตัว เอาแห กินหนู น้อง
บ่มีบ่มีหรอก เอาไป
เนี่ยผู้ใด
ไอ้ตัวไหนผมเงียบไป
เราเฮาอยู่พูนให้เจ้าเกี่ยวว่าดึงขึ้นมา
บอก
เอ้ยแล้วเองเด้อท่านนะ
ตัวนี้ได้ยังไง
เนี่ยแต่แล้วเที่ยวแต่ลูกบ่ ลากลากลาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจอย
ลากเลย ลากเลย
มันตั้มหลักว่างเลยเนาะ
เออ นั่นตามเด้อ
ไอ้
พูดอ่ะ เอาชิว เอาเลย
มาเอาเลย
บ่
พูดบนแหลมก็แก่บุญเลย
เจ๊ใส่
แก่ไปออก
ผลประโยชน์นะ
จะเรื่องไหนเกี่ยวว่าโอ้
ที่ที่เก่าไหม
งาม
นี่ละ เขา
ว่าเดี๋ยวจุดโซ่บ้านนี่บ่ดินบ่แรงจะได้ป่าน
นี่ละ
เมื่อกี้ป่านหมื่น
บ่มีกับปีโคกดอกจุ่มใหญ่ก็ใส่
ได้เป็นเป็นปอด ไม่ได้มองนุ่น
ลง
ในที่
กินข้าวแดก ตอนแรกนะ จับมือเป่าก็ได้ ผมมีหู มันไปใส่บ่
อย่าใส่แห้งรอหายมาเอาแห
เร่งลอยมากเลย
ฮะ
เร่งลอยมากเลย
เส
เฮงเฮง เอาแหวขึ้นเลยเฮง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจริง ตายหลายเลยป่าน แจ้งจะได้อยู่ ป่าตายหลายเลย เอาพ่อเลยเด้อ บดีเด้อ โอ้ยตายอีกแล้ว น้ำอีก หักคอแล้ว เหยียบปลา ได้แหละ
ตั้งขึ้นแทนละตั้ง
ไปที่ดูไว้เลยเลยเนาะ
เหยียบปลา มันอยู่นี่ เหรอ
ปล่อยลามมา
พ่อมึง
ว่าได้อีก ได้ เนี่ย อยู่มันนี่ ฮะ เอาขึ้นไปจาก เหี่ยวกัน
เจ้าเจ้าลงคนละ
โลกฮะ ขึ้นไปจากเหี่ยวก็ลงมา แต่มาจำเหี้ยกับของบ่ได้ดอกเอามาจะกิน อืม อุ้ยปากที่ฟังอยู่ด้วย อีกแค่อีกสองก้อน
ป่ามันคือตัวอะไร มัน
เอาขึ้นซะเนี่ยกัน ที่ปอ มันจะสอบบอล ไหน ไหน เอาฟอร์ดที่เป็น
เก็บปลาตั้งเก็บปลาเร็ว
นี่ เงียงเงียงปักมือให้อยู่นี่
ปลาเร็วเขาเก็บแล้วก็ตั้งไว้ไว้ทั้งเพิ่นบ้านพุ่น
เอามาเอาเอาเอาสั่งลงมา
ไม่กินให้มันนอน
นี่ นะเงียงอีกแล้ว
ตั้งไว้ทั้งดอกพุ่น ตั้งไว้พอเถอะ
มีอะไรต้องมาดัง
เอา เร็ว เบิ้ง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  ตายหักคอแล้วหนึ่งสองสาม เออเอางูไป ก็ดูหางเงียงแล้วเนาะ เออ โอ้ย ขอนไม้ ขอนไม้
ไปยังอุ่น
แห่ไผแห่มันเด้อเนี่ยไผเนี่ยมันเด้อไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้น เอา ตอนแต่แรกคือแห้งเนาะเดี๋ยวนี้เหงา หัวใกล้ตายผ่านหัวออก
เล็กเหรอ
วันนี้ เหลือเหลือแต่เพียงเท่านี้โอ้ย เป็นเกิดแห้ง เหลือแต่งึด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 
ไปต้องปีแล้วคุณพ่อ
ลงเลยลง
เอ้ยปิดรถไว้ปิดเลย